สวัสดีครับวันนี้ผมจะขี่รถจากวัดป่า ไปตลาดใหม่นะครับ จะไปซื้อ ไข่ไก่ เต้าหู้ขาวนะครับกับเห็ดหอมแห้งนะครับ มาทำอาหารนะครับ ก็ตอนนี้ขี่รถอยู่บนถนนสุขุมวิทนะครับ อันนี้ก็เส้นทางนี้ก็มุ่งไปกรุงเทพนะครับมุ่งหน้าไปกรุงเทพ ตึกสีเขียว ซ้ายมือข้างหน้านั้นก็เป็นตึกชลบุรีบิวตี้นะครับ ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ ความงามนะครับ เลี้ยวซ้ายลงมานี่นะครับ ถนนเส้นนี้ชื่อถนนโปสยานนท์นะครับ แถวนี้ก็มีโรงแรมด้วยนะครับ โรงแรมนำชัยนะครับนี่ครับขวามือนี้ก็ อันนี้ก็จะไปตัดกับถนนสายกลางนะครับ ของ ตัวเมืองชลบุรีนะครับขวามือนี้ก็เป็นโรงเจนะครับ ในโรงเจนี้ก็มีโรงเรียนวุฒิวิทยานะครับ สอน3ภาษานะครับไทยจีนอังกฤษ ก็ เลี้ยวซ้ายนะครับ เดินรถทางเดียวนะครับวันเวนะครับห้ามย้อนสอนนะครับ ถนนเส้นนี้ชื่อถนนเจตจำนงนะครับ นี่ครับเลี้ยวตรงหัวมุมโรงแรมลิขิตนะครับตรงนี้เป็นโรงแรมลิขิตไม่รู้ว่า บริการอยู่หรือเปล่านะครับ ซอยนี้ชื่อซอยศรีมงคลนะครับ จากนั้นก็เลี้ยวขวานะครับ ก็เป็นซอยแคบๆนะครับ แต่รถยนต์ก็วิ่งได้นะครับแต่ไม่สามารถสวน ไม่น่าจะสวนกันได้นะครับ เลี้ยวขวาอีกทีนึงนะครับ เข้ามาในซอยนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จักชื่อซอยนะครับ ถ้าใครทราบก็ช่วยบอกทีนะครับ ก็ตรงนี้ก็สามารถเดินรถสวนกันได้นะครับ two way แยกนี้ถ้าเลี้ยวขวาก็ขึ้นไปวัดกำแพงได้ครับ เข้าซอยนี้นะครับ ซอยเล็กๆ ชุมชนแถวนี้ก็เป็นชุมชนเก่าแก่นะครับ ขวามือนี้มีขายส้มตำด้วยนะครับนี่ ก็ออกมาที่ถนนโพธิ์ทองนะครับ ก็เลี้ยวขวาครับ อันนี้ก็เป็นสายล่างนะครับ เดินรถทางเดียวนะครับ ย้อนสอนไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตลาดหน้าเก๋งนะครับ ตลาดเก่า100 กว่าปีนะครับ ข้างหน้าก็จะมีธนาคาร กสิกรไทยขวามือนะครับ แล้วก็ซ้ายมือนี้ก็จะเป็นธนาคารกรุงไทยนะครับ ร้านห้อยจ้อ ร้านใหญ่นะครับ ซ้ายมือนี้ ขวามือนี้ก็เป็นศาลเจ้าไม้นะครับ มักจะมีคนมาแก้บน ซ้ายมือนี้ก็เป็นซอยเสริมสันตินะครับ หรือซอยสะพานหลวงนะครับ ขวามือนี้ก็เป็นตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ ก็ ตลาดทรัพย์สินส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาหารทะเลนะครับ ซ้ายมือข้างหน้านี้ก็เป็นซอยอุทยานนะครับ ขวามือนี้เป็นวัดอุทยานนาทีนะครับ หรือวัดสมถะนะครับ ผมก็จะมาซื้อไข่ก่อนนะครับ แต่ ถ้าร้านนี้เขามีการลงไข่อยู่ เขาก็จะไม่ขายไข่ให้นะครับ ก็ตอนนี้มีการลงไข่อยู่นะครับเนี่ย ลงไข่ที่ร้านอยู่รถกระบะคันนี้ มาส่งไข่ให้ร้านนี้นะครับ ก็ เขาจะหยุดการขายนะครับ แล้วก็ถ้ามาตอนเที่ยงนะครับ เที่ยงถึง บ่ายโมงนะครับ เขาก็จะพักทานอาหารนะครับ เขาจะ ปิดการขายนะครับ ไม่ขายนะครับ ก็ขี่ไปต่อนะครับ นี่ก็ต้องเลี้ยวขวานะครับ ถ้าตรงไปก็ไปตำบลบางทรายนะครับ ผมเลี้ยวขวาขึ้นมา นี่ครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นวัดน้อยนะครับ ถนนเส้นนี้ชื่อถนนไทยประชานะครับ ซุ้มประตูวัดสมถะขวามือนี้ก็เข้าไปตลาดทรัพย์สินตลาดวัดกลางได้นะครับ ด้านหน้าก็เป็นตลาดใหม่นิยมสุขนะครับ ด้านหน้านี้ ก็ขี่ตรงเข้าไปเลยผ่านทะลุไปเลยนะครับตลาดใหม่นิยมสุข ก็ ผมมาน่าจะเกือบเที่ยงแล้วนะครับเนี่ยน่าจะเก็บร้านกันเกือบหมดแล้วนะครับตลาดโซนนี้ ส่วนใหญ่ก็น่าจะขายตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับจนถึงเช้า อันนี้ก็เป็นเลี้ยวซ้ายขึ้นมาอีกทีหนึ่ง โซนนี้ก็เก็บของกันหมดแล้วนะครับเก็บร้านกันหมดแล้ว โซนนี้ก็น่าจะเป็นโซนพวก เนื้อสัตว์นะครับ ขวามือนี้ก็มีการอะไรไทยมุงกันแล้วครับเนี่ย ซื้อขายของอะไรกันครับ ก็ ไปครับ ไปต่อไม่รอแล้วครับ จุดประสงค์ผมก็จะมาซื้อเต้าหู้ขาวนะครับกับเห็ดหอมแห้งนะครับ นี่ก็เป็นตลาดใหม่ชลบุรีนะครับ เป็นตลาดใหม่ที่ ใหญ่ น่าจะใหญ่ที่สุดในจังหวัดชลบุรีแล้วนะครับตลาดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านโขดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีภาคตะวันออกประเทศไทยทวีปเอเชียนะครับ ก็มาถึงร้านขายเต้าหู้แล้วนะครับ ก็จะมาซื้อเต้าหู้แล้วก็เห็ดหอมแห้งนะครับไปทำอาหารนะครับ
เต้าหู้ขาว3 แผ่นครับ
ร้านนี้ก็ปิดช้านะครับมาเกือบเที่ยงก็ยังมีของให้เลือกซื้อนะครับ
อย่างเดียวนะเฮีย
มีเห็ดหอมแห้งไหมครับ
เห็ดหอมแห้ง
ขีดหนึ่งครับ
ขีดหนึ่งมี ถุงเล็กก็มี20 บาท
เอาถุงเล็กก็ได้ครับ
20 บาท ห่อ หิ้ว